กลอยเป็นพืชหัวที่มีคนกินมากในอดีตโดยเฉพาะในยามยากลำบากหรือยามวิกฤต แต่กลอยก็เป็นพืชที่มีพิษที่ร้ายแรงทำให้เบื่อเมาหรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่การกินกลอยจึงจำเป็นต้องมีความรู้พอสมควร ปกติกลอยจะงอกขึ้นมาเองในช่วงเดือนพฤษภา แล้วก็จะเริ่มโตอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะมีดินหรือไม่มีดินมันก็จะงอก และโตเร็วมากจากนั้นมันก็จะเริ่มมีดอกนี่คือดอกกลอยมันจะเล็กมากกลอย มีดอกแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเม็ดเม็ดมันจะเล็กมาก ทีเนี้ยมันสามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งจากหัวและดอก การ ขยายพันธุ์จากเม็ดเนี่ย ก็จะช้านิดหนึ่งแต่หัวนี่ก็จะง่ายกว่า ดอกกลอยก็จะโผล่ขึ้นมาช่วงเดือน ปลายพฤษภาหรือมิถุนา แล้วแต่ว่า อากาศเป็นยังไงบ้างจากนั้นช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ย ธันวามันก็จะเริ่มแห้งลง แห้งเหี่ยว เหมือนกับมันตายแต่จริงๆแล้วมันตายเฉพาะเถาแต่หัวมันฝังอยู่ใต้ดิน รอพฤษภาหน้ามันจะงอกขึ้นมาใหม่ นี่คือหัวกลอยที่อยู่ใต้ดิน เวลาเราจะไปขุดกลอยเนี่ยเราจะต้อง รู้ ว่า อันไหนคือหัวกลอย เพราะว่าคนที่เชี่ยวชาญก็คือเวลาดูลำแห้งๆมันเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าอันนี้เป็นลำกลอยหรือ เพราะว่ามันจะมีหนามมีอะไรด้วยคนที่เชี่ยวชาญก็จะรู้ กลอยเนี่ยเป็นพืชที่มีรากหากินอยู่บนดิน เนี่ยรากมันจะอยู่ข้างบน ดังนั้นแม้ว่ามันจะอยู่ใกล้กับต้นไม้อื่นๆไม้ผลไม้อะไรทั้งหลายเนี่ย มันจะไม่ทำร้ายไม่แย่งอาหาร ต้นไม้ที่มันพึ่งพาด้วย แม้ว่ามันจะมีเถามุงต้นไม้เหล่านั้นแต่เถาของมันใบของมันเนี่ยก็จะอยู่ไม่นานฉะนั้นมันจึงอยู่ร่วมกับต้นไม้อื่นๆได้ นี่คือหัวกลอยที่ได้ขึ้นมาถ้าดินดีเนี่ยหัวเดียว ครั้งเดียวที่เราปลูกเนี่ยสามารถได้ ผลผลิตถึงสิบกิโลขึ้นไปก็มี นี่คือหัวกลอยที่สามารถเอาไปกินหรือปลูกก็ได้ บ้านเราก็จะแบ่งกลอยออกเป็นสองอย่างคือกลอยข้าวเหนียวกับกลอยข้าวเจ้า กลอยข้าวเหนียวคือกลอยที่มีสีเหลืองเนื้อเหนียว ลำต้นเป็นสีน้ำตาลอมดำนิดหน่อยเรียกว่ากลอยข้าวเหนียวส่วนกลอยข้าวเจ้าเนี่ยเนื้อสีขาวหยาบร่วน แต่บางครั้งคนก็เรียกสลับกันก็มี อย่างกลอยสีเหลืองบางทีก็เรียกกลอยไข่ หรือกลอย เหลืองก็ได้ ทีนี้ มันจะ ดูสีมันจะต่างกันระหว่างเหลืองกับขาวแต่ว่ามันไม่สำคัญหรอกว่า เป็นกลอยข้าวเหนียวหรือกลอยข้าวเจ้าทุกกลอยกินได้เหมือนกันหมดเลยและทุกกลอยมีพิษเหมือนกันหมดอันตรายมากเราจะต้องรู้วิธีกินและเข้าใจมันจริงๆก่อนที่จะทำไม่งั้นก็ต้องไปซื้อมาจากคนที่เชี่ยวชาญ อันดับแรกก็คือต้องฝานเปลือกออกในขณะที่สัมผัสกลอยสดเนี่ยควรจะต้องใส่ถุงมือเพราะมันมีพิษ อาจทำให้ถึงตายได้แล้วก็คันถ้ากินเนี่ย อ้วกอาเจียนคันถึงตายได้เช่นกัน ฝานให้สะอาดแล้วก็เอามาล้างน้ำแล้วก็หั่นให้บางๆเสร็จแล้วก็แช่น้ำเกลืออย่างน้อยสองคืน ปกติเขาจะแช่น้ำเกลือสองคืน แล้วก็หลังจากนั้น ก็จะล้างน้ำเกลือออกอย่างน้อยสามครั้ง ล้างน้ำเกลือออกแล้วเอาไปแช่น้ำทิ้งไว้อีก หกถึงเจ็ด วันปกติก็ประมาณหกวัน ทุกวันในหกวันเนี่ยจะต้องล้างน้ำ ทุกเช้าวันละสามครั้งเหมือนกัน จากนั้น ก็ ถ้ามันจืดจะสังเกตได้ง่ายๆว่ามีฟองเกิดขึ้นถ้ามีฟองเกิดขึ้นคือมันจืดแล้วเอามาล้างอีกสองครั้งจากนั้นหมักไว้อีก สี่ถึงห้า วันโดยเอาของหนักๆมาทับไว้ เพื่อให้น้ำมันออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้จากนั้นก็ สามารถที่จะเอามาตากแห้งหรือเอาไปนึ่งถ้าตากแห้งก็จะเก็บไว้ได้นานถ้าสดๆอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปนึ่งกินได้เลย ตากแห้งก็จะเก็บได้นานมากก็แล้วแต่ว่าจะ ทำแบบไหนถ้าตากแห้งเสร็จเวลาจะกินก็มาแช่น้ำแล้วก็นึ่ง นึ่งสุกแล้วกลอยก็จะมีความนุ่มนิ่มและก็มีเนื้อมีรสชาติคล้ายๆกับข้าว ก็คือไม่ได้มีรสชาติเด่นจะเป็นความจืด คล้ายๆกับข้าวซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ตกแต่งเป็นอาหารอื่นๆได้ตามที่ เราต้องการ เมื่อตอนที่ผมเป็นเด็ก เวลาแม่นึ่งข้าว แม่ก็จะเอากลอยทับบนข้าวเหนียว เสร็จแล้วนึ่งเสร็จพร้อมกันเราก็จะมากินด้วยกันเป็นการเพิ่มปริมาณข้าวในยามที่อดอยากและขาดแคลนมาก แต่ที่ชอบที่สุดก็คือการเอากลอยมาผสมกับมะพร้าวทึนทึก มะพร้าวอ่อนนิดหน่อยขูดแล้วก็ผสมน้ำตาลมันอร่อยจริงๆ ผมก็เลยเป็นคนที่ มีความผูกพันกับกลอยชอบกลอยมาก เพราะว่าเติบโตมากับกลอย ตอนเป็นเด็กเนี่ยจะชอบเอาใบกลอยแห้งๆมาทำเป็นว่าว วิ่งเล่น มันสนุกสนานมีชีวิตชีวามาก ถ้าผมเป็นผู้หญิงแม่คงตั้งชื่อให้ว่าอีกลอยอย่างแน่นอน